ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ก็ มาตรวจสแกนค่ะ สแกนก่อนที่จะขึ้นรถค่ะ ค่ะ ทุกที่ต้องสแกนค่ะ safe ค่ะ safe ทุกที่ค่ะ ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ตรวจวัดนะคะ โควิดมันอันตรายเนาะต้องสแกนหน่อยก่อนที่จะเดินทางค่ะ นี่จากสกลนะคะสู้ๆโควิดค่ะ ทุกคนต้อง มีหน้าที่มีภาระค่ะ ค่ะ คนไม่กล้าออกเพราะว่าเขากลัวค่ะ กลัวจาก โรคโควิดนะคะ ทุกคน ต้องมีสแกนค่ะ สแกนกัน Safe ค่ะ นายกัญญาก็ save ตัวเองมากค่ะ เอาแมสใส่3ชั้นก่อนขึ้นรถค่ะ จะหายใจไม่ออกอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ก่อนจะถึงบ้านค่ะอึดอัดก็ต้องทนนะคะ ต้องทนค่ะ ดีกว่าเราเอาโรคภัยไข้เจ็บไปแบ่งปันให้คนอื่นนะคะ แล้วขึ้นรถเราก็ save ตัวเองบนรถค่ะ อาหารการกินเราก็ต้อง save ทุกอย่างค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ที่มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยกัญญานะคะ ค่ะ ถามว่ากลัวไหมหน่อยก็กลัวนะกลัวกลัวแต่ว่า ถ้าเราไม่รีบกลับวันนี้ค่ะไม่รีบกลับวันนี้กลัวจะออกมาไม่ได้กลัวเขาจะกักอะค่ะ แต่วันนี้ที่บขส.ก็ เงียบค่ะเงียบ ก็ มีบริษัทขนส่ง999ที่ก็เปิดขายตั๋วขายอะไรค่ะ แต่เขาก็ป้องกันทุกที่ค่ะ ข้างล่างก็ safe ค่ะ ก็สแกนค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนค่ะมาจากไหนไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็ให้ความร่วมมือกับ สถานที่แล้วก็สถานที่ราชการ ค่ะ เมื่อเช้านี้ก็ไป แจ้งสถานที่ที่เราไปพักก็คือบ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะ ก็ไปทำใบ ว่าเรามาจากที่นี่จริงๆเราพักอยู่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สถานที่พักมันเสี่ยงไหม ค่ะ มันอยู่ในกลุ่มชุมชนหรือว่าอยู่ห่างจากชุมชนอะไรประมาณนี้ค่ะ ไปถึงปลายทางเราก็จะได้ไปอย่างที่ว่า ไม่ต้องห่วงว่าเราไปแหล่ง ท่องเที่ยวที่ไหนมาแหล่งชุมชนที่ไหนมาเราไปเอาโรคภัยไข้เจ็บที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็หายห่วงค่ะเราหายห่วง เราต้องให้ความร่วมมือกับทางราชการ และก็สถานที่ต่างๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะหน่อยกัญญานะคะ ค่ะ ก็ ฝากกดติดตามแล้วก็ FC ไปส่ง พี่หน่อยกัญญาด้วยนะคะ ไปกับรถบขสนะคะ ค่ะ อย่าลืมค่ะฝากด้วยฝากดันฝาก ติดตามค่ะ ฝากเม้นต์และก็ฝาก ติชมด้วยค่ะอันไหนที่มันไม่ดีก็ติชมได้ค่ะ นี่หัดทำคลิปทำอะไรใหม่ๆก็ขาดตกบกพร่องอะไรก็ หรือแม้แต่คำพูดคำจา ติดติดขัดขัดหรือว่าไม่สุภาพประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะไปก็ติดตามไปตลาดนะคะ ไปตลาดไทยไปร้านผลไม้นะคะ มันเป็นผลไม้นอกอะค่ะผลไม้นอกค่ะ นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ไปได้แวะไปหาได้นะคะ ไปอาคารนานาชาติค่ะ ตลาดไทยนานาชาตินะคะร้านเฉลิมชัยเปิ้ลค่ะ ออกไปถามได้เลยว่า ร้านป้าหน่อยอยู่ที่ไหนรู้จักป้าหน่อยไหมเด็กๆก็จะบอกหมดแล้วว่าอ๋อป้าหน่อยเขาจะเรียกป้าหน่อย ป้าหน่อยป้าแว่นนะที่ใส่แว่นตานะคะ ค่ะ ตอนนี้คนก็เดินทางเบาบางค่ะคนไม่แน่นหนาค่ะ นะคะ จ้า ไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ลาก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ